เดี๋ยว เอา เอาคลิปสักหนึ่งคลิป
Help!
พี่เพื่อนโดนตอนนั้น
อืม
Watch out!
ไปช่วยเพื่อนหน่อยปะ
ไม่เด็กกำลังขึ้นแม่กำลังขึ้น
กี่ตัวครับเบอร์สอง
ถ้าระวังซ้ายนะเพื่อนมาร์คซ้ายไว้ เพื่อนแอบได้ไหมเราเข้าชุบได้ไหมเพื่อน
ซ้ายไม่เห็นพี่ น่าจะเต้ไอ้พวกนั่นแหละที่เรายิงกับมันอ่ะ มันอยู่ตรงไหน
វ៉ែតាគី
ฮอตสปริง พี่อยู่อะไรตรงนี้พี่เอา
គេជួយអត់
Help!
อ๋อ
Thank you.
ว่าแล้วหลัง
ยอดเลย
เต็มเลยป้าฟาร์มของพี่อ้อนเลยฟาร์มของพี่อ้อนเลย เอาของในกล่องพี่อ้อน เอาของในกล่องพี่อ้อน
โอเคครับ
ของเยอะอยู่
ของพี่อยู่ตรงไหนในกล่องพี่ตรงไหนนี่เหรอ
นี่แหละเอาเอาจะได้เรื่อง
เดี๋ยวผมจะไปให้พี่
เดี๋ยวค่อยไปชุบก็ได้เล่นก่อน น้องแพรครับไปอาบน้ำแม่พูดสามครั้งแล้ว ไป เดี๋ยวค่อยมานั่งเล่น จะได้ปูที่นอนเล่นดีๆ
Help! Watch out!
มาอีกแล้ว
លើខ្វាយពីរទៀត
Watch out!
แอบก่อนแอบก่อน
Marked a location. Watch out!
ว่าเต็มเลยว่ะ
อืมใจเย็นๆมันน่าจะสองปี
มามาเป็นตี้เลยพี่
Help!
แล้วน้องแพรอาบน้ำขึ้นมา
ម៉ែវា
ดักยิงมันเลย
มันอยู่ข้างในห้องกับผม สองสามตัว ผมเอาให้มันเลยไหมพี่ให้ผมทำไงมันเยอะมากเลย มันมาแล้ว
ก็นิ่งๆไว้ก่อนมันขึ้นมาค่อยยิง
เฮ้ยมันดึงระเบิดทำไมวะ
คือความเลือด
ไฟพี่ ไฟไหม้ประตูไหมพี่
สวยพี่สวย แน่นอนของเขาเพื่อนนะ
ว้า
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่เหลือตัวเดียวแกเลย
ยิงยิงไม่ออกพี่เมื่อกี้อ่ะ พี่กระโดดแล้วทัดยิงไม่ออก <laughs> ยังตื่นเต้นเลยตื่นเต้นแหละตื่นเต้นแหละ <laughs> พอจะเป็นโรคใจในเล่นเกมแบบนี้นะ <laughs> ตื่นเต้นแหละ
<laughs>